สวัสดีครับผมน้ากบลบกับปลานะวันนี้จะนำพาเพื่อนๆมาตกปลาที่แสมสารนะครับวันนี้มีโอกาสมาลงเรือตกนะครับวันนี้ลงเรือไต่ต๋องนะครับแห่งแสมสารนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนก่อนเลยนะฮะ เรือค่อนข้างใหญ่ครับอันนี้เป็นดาดฟ้าครับ เรือยาวประมาณยี่สิบเมตรได้นะครับส่วนข้างในนี้เป็นเก๋งสำหรับนอนนะครับนอนพักเอาแรงนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านล่างกันวันนี้พี่ยอดวัชรพงศ์นะครับมาแก้ตัวจากครั้งที่แล้วครับได้ปลาไม่ถึงร้อยตัวครับเดี๋ยววันนี้จะเอาสักเท่าไหร่ดี
ร้อยสองตัว
อ๋อร้อยสองตัว
เบ็ดเดียวร้อยสองตัวเลย
ครับผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามชมผลงานพี่ยอดแล้วนะฮะ ต่อไปนะเราจะมาดูที่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ครับไต่ตองนะครับอันนี้ผู้ช่วยนะครับครับโอเคแล้วเดี๋ยวฝากผลงานจากน้าตองน้าตองไต่ตองแห่งแสมสารนะครับอันนี้เป็นหัวเรือใหญ่ของเรานะครับคามากุระซังนะครับมาถึงก็หิวเลยฮะข้าวต้มนะครับ อันนี้โทมิโยชิซังนะครับก็มี member จากญี่ปุ่นนะฮะสองท่านนะครับแล้วก็ จะมี member จากไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะเกือบสิบกว่าเลยนะครับส่วนใหญ่จะมีสาวๆตกปลานะก็จะเป็นก็เดี๋ยวสาวๆวันนี้ขอตกปลาด้วยนะครับก็เดี๋ยว ทานข้าวต้มกันไปก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอไปก่อนนะครับชมบรรยากาศทั่วไปก่อนนะครับโอเคนะครับ
ฝากใจไปกับนก ให้ไปตก ที่บ้านเธอ
โอ้แดงยักษ์ครับ โอ้บันไดบันแดงยักษ์ครับเปิดซิงคันเป็ดคันใหม่เลยฮะ
โอ้ยตัวใหญ่เหมือนกันน่ะ
ถ่ายภาพนิ่งด้วย โอ้โหคุณยอดวัชรพงศ์นะครับ ตีไข่แตก
โอ้โห
นะครับตัวแรกของวันนี้เลยนะฮะคนอื่นเขาได้เป็นสิบแล้วนะครับเพิ่งได้ตัวแรกนะครับ
ตัวนี้โลละพันนะเนี่ยโลละพันนะตัวเนี้ย
โอ้โหสวยครับ
เอาดูดิ คุณได้ไหมคีบสีสีฟ้าเนี่ย
พี่หนูก็เอาสีไประบาย
เนี่ย เอาฮะเออ
เยอะว่ะ
มาช้าแต่มา
มาช้าแต่มา
ซีมิเลยทำซาซิมิเลย
ปลาเก๋า กับปลาการัง
โอ้นี่อัดนานแล้วครับเนี่ย
ปลาเก๋า
ไต่ต๋องกำลังอัดนะครับไต่ต๋อง แห่งแสมสารนะฮะ อัดยังไม่ขึ้นเลยครับสิบนาทีแล้วเนี่ยมาแล้วฮะเห็นตัวแล้วเอาไม่ใช่ครับ
ปลาในไทยรู้สึกได้อารมณ์ดี
ครับ โอ้โหกว่าจะงัดขึ้นนะฮะ มาแล้วฮะ ดูนะครับดูลอกนะครับลอกจิ๋วเลยนะฮะลอกตกกุ้งนะครับ วันนี้ ไตเอามาตกปลาเก๋านะครับไม่รู้ได้หรือเปล่าโอ้โหแต่ใหญ่ครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้มี พ่วงมาแล้วครับปลาทูสองตัวนะ โอ้เก๋าครับสองตัวครับ
ไอ้เนี่ยลอยลอยลอย
เก๋าแถมด้วยปลาอะไรไม่รู้นะฮะ
หมูสี
มาแล้วครับ อะไรนะครับ
ปลาอะไรคะ
ปลาเก๋ากับปลาหมูสีครับ
โอเคครับยอดวัชรพงศ์วันนี้ตามมาติดๆนะฮะเก๋าล้วนๆเลยครับ
ผมว่าปลาตีนนะพี่อ้น
โอ้ปลาตีนเลยเหรอฮะ
ใช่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 
โอ้ปลาตีนอยู่แถวชายเลนนะครับ โอ้ดึงไม่ขึ้นเลยนะครับ
โอ้ ตัวนี่น่าจะประมาณไอ้นี่นะ
น้ำ น้ำหนักปลาเทียบเท่ากับคนตกเลยนะ
น้องอนาคอนด้าเลยนะผมว่าเนี่ย้
โอ
เดี๋ยวดูนะ
ติดท้องเรือป่ะครับ
เฮ้ยไม่ใช่พี่อ้นเลยใต้ตลอดเลย
โอ้โหสงสัยจะปลาวาฬครับ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวขอพักกินข้าวกลางวันก่อนได้ไหม แล้วก็เอาขึ้นเนี่ย
เอาเลยครับ เอาเลยครับต่อเลยครับ
เหนื่อยแล้วไม่รู้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
มันหมุนไม่ไปครับมันหมุนฟรี
ไป นี่พี่อ้นดู ไม่ใช่ว่าไม่ไปนะไปนะ
ตกลงปลาหรือเปล่าครับ
พี่อ้นผมว่าผมอยู่กินข้าวกลางวันก่อนนะ
ปลาดีหรือเปล่าครับ
เหนื่อยอะ
หรือติดสายเอ็นชาวบ้านฝั่งนู้นโอ้ใหญ่จริงครับใหญ่จริงเก๋าฟ้าครับ
เนี่ยตัวเบลอเลยผมว่าผมว่าเก๋าว่าเก๋าว่า
เก๋าคลีบฟ้าไม่รู้ชื่ออะไร
เออ เก๋าเลยอ่ะพี่อ้นอ่ะ
เอาขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวจะหลุดซะก่อน
เฮ้ยตัวนี้ตัวแพงเว้ย ตัวนี้ตัวเป็นดาวดาวเลยจุดๆอะแพงอ้น ซาซิมิซาซิมิ อ้นซาซิมิเลย
โอ้สวยมากครับ
ตัวนี้ขอบคุณครับไต่ตองไต่ตองมาแล้ว ปลาตีนแล้วป่ะว่าใส่ปลาน้ำสูงแน่เลยพี่ เฮ้ยไม่ใช่ปลานินว่ะตัวดำเลยปลานินปลานินปลานิน เดี๋ยวเดี๋ยวยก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 โอ้โหไอ้ขาวแห่ นึกว่าปลานิน
สี่กิโล
โอ้ ว้าว ศูนย์จุด ศูนย์จุดเจ็ด
โอ้
ศูนย์จุดเจ็ดโอ้
このか乾き今日はあの刺身で食えますね。
โอ้ย ไปไม่กี่แล้ว เบ็ดผมขาดผมต้องทำใหม่เบ็ดอันนู้นมันปักกัน สวัสดีครับพบกับน้ากบลบกับปลานะครับวันนี้จะขอนำเสนอ คลิปวิดีโอสนุกๆของพวกเรานะครับคณะไทย Fishing War นะครับ ก็ผมน้ากบลบกับปลานะครับเป็นตัวแทนในการทำคลิปวิดีโอสนุกๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็มาติดตามชมผลงานของพวกเราได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ลงเรือไปตกปลาที่แสมสารนะครับ เดี๋ยว เนื่องจากพวกเราเป็นมือใหม่ของการตกปลาทะเลนะครับก็ อาจจะตกไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ตกสนุกสนุกนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมผลงานของพวกเราได้นะครับ ในวิดีโอนี้นะฮะ ติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับ
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื่นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย